เดี๋ยวต่อไปนะคะเราก็จะแยกไปทำอีกคลิปหนึ่งนะคะ ไปทำคอนเทนต์อย่างที่บอก ไหนๆเราก็มี makeup artist สองคนมาทริปเราด้วยแล้ว ก็เลยจะพาพับปอยกับพี่จิปปี้เนี่ย ไปช่วยเลือกเครื่องสำอางว่าเรามาเกาหลีแล้วแบบ มันจะต้องมีแบรนด์อะไรที่ดี แล้วก็ควรจะแบบติดไม้ติดมืออะไรกลับไปบ้านบ้าง ดีมากแล้วโดนถอดจากที่ไทยไปแล้ว ฮัลโหล และนี่ก็คือคอนเทนต์ที่เราทำแยกออกมา เพราะว่าเราอยากรู้ว่ามาเกาหลีอ่ะ คือมันดังเรื่องเครื่องสำอางมาก ทีนี้เรามาทริปนี้กับ makeup artist ทั้งสองคนนะคะ ก็คือ
เดินหาอยู่ข้างหลังตุยแล้ว
ง่วง
จิบบี้รูบี้และพับปอยนะคะ
ไม่รู้พี่ค่ะ
ก็จะ
แต่งหน้าดารามามากมาย
ไว้ก็จะโดนถามว่าจะใช้ cushion อะไรดีแล้ว
ก็จะโดนถาม
รองพื้นอะไร
ก็
ว่า
ดีคะ
แล้วก็วันนี้เลย
มีอะไรที่ปกปิดและคุมมันไหมคะอะไรแบบนี้
อ่า
คำถามมากมายนะคะ ก็เลย
ใช่ค่ะ
คิดคิดว่าจะมาแนะนำเริ่มจากแปลงเป็นพวก cushion กับรองพื้นละกัน
แบรนด์ที่แนะนำก็คือ
ก็เป็นแบรนด์ที่ไม่มีในไทยแล้วกัน
อ่าใช
อืม
จะได้แบบเออใครมาจะได้
่
ต่อยกลับไปได้
เออต่อกลับไป
แล้วก็จะพาไปจองแซมุนนะคะ เอ่อแต่จองแซมุนอ่ะมันจะมีช็อปใหญ่อยู่ที่อัพคูจอง แต่ว่าตอนนี้เรามาย่านเมียงดง
อ่า
ซึ่งเราไปเสียตังค์ที่อาบูจองมาแล้ว
ก็คือ ใช่
<laughs>
<laughs>
เรา
เสียตังค์ไปมากมายแล้ว
เราไปซื้อที่อัพคูจองกับจิ๊บมาแล้วแต่ถ้าจะไปเปิด unbox กันไหมเดี๋ยวอีกเรื่องนึงแต่คือตอนนี้พามาที่เมียงดงก่อน
อ่า
แล้วก็จะมันอยู่ที่ตึกลอตเต้
สามารถเดินตรงนี้เลย
ใช่ตึกลอตเต้
ข้างๆนะคะ
มันจะมีตึกลอตเต้ มันเหมือนมันจะติดกันแบบประมาณสามอันน่ะ มีลอตเต้ มีอาเว
อาเวนูเอล
อาเวนูเอลอีกอันอีกอันหนึ่งก็เป็นลอตเต้
<laughs> อาเวนู
จะอยู่
นี่อยู่ชั้น บี หนึ่ง เอฟ นะคะ
ชั้น บี หนึ่ง เอ ช็อปอยู่ข้างๆแค่ปิ๊กเดียว
ง่วง
งานป้าจองก็จะเป็นแบบงานผิวงาน skin นะคะ ที่เขาแบบว่าฮิตฮิตกันนั่นเองก็เริ่มที่นี่ก่อนเลยแต่
ที่เป็นคนที่
เป็นคนที่มีรอย
มีรอยสิวแล้วก็
ก็เลยเราเราก็เลยลองคอนซีลเลอร์หลายตัวมาเงี้ยแล้วก็เป็นคนที่แบบระหว่างวันหน้ามัน
ใช่ ในหนึ่งหน้าจะมีการ
ใช่
mix product
มีแบบว่าผิวมันผิวแห้งผิวอะไรเงี้ยมันมีหลายมุมบนหน้าเราเราก็เลยลองผลิตภัณฑ์แบบแล้วเราจะรู้ว่าอันไหนมันแบบมันอยู่ไม่อยู่อย่างหน้าพับอะหน้าใสแล้วไม่ค่อยมีรอยใช่ปะแต่หน้ามัน
ใช่ใช่ ซึ่ง แต่มันมาก แต่หน้าเราอ่ะใช้ cushion เกาหลีไม่ได้เลยรองพื้นตัวเด่นๆก็จะเป็นตัวเดี๋ยวหยิบให้ดู
อันนี้ก่อนไหม
อ่าใช่ใช่
อ่าอันนี้เป็น Essential Star Conceal Foundation คือมันจะมีสองรุ่นใช่ไหมพับมันจะมีรุ่นรุ่น matte
ใช่ รุ่นนี้คือรุ่นไม่เชิง matte อันนี้จะเป็นรุ่นที่แบบ
คือมันจะ รุ่น glow
เออ
เขาเรียกว่าอะไรอะเออ luminous เป็น Foundation luminous ก็คือมันผสมมุกหน่อยๆ
มันจะมีความ shimmer เข้ามาในตัวเนื้อเดี๋ยวจะอันนี้คือจะกดกดตรงนี้นะคะกรึบ
อ่ะพี อืม
แล้วก็จะมีตรงนี้เป็นถาดแบบว่าเป็น texture ให้
น้อง น้องน่าจะต้องสี ผสม light
mix ให้เรา mix
แบบที่พี่จิ๊บผสม
เหมือนเหมือนผิวคนซุ่มๆหรือผิวส้มเอาไว้แบบ
ได้ ใช่
แตะส่วนเกินออกมาได้แล้วค่อยแตะที่หน้า
แล้วเขาก็บอกว่ามันจะมีมูครีมคือเป็นครีมที่เป็น moisture ที่ค่อนข้างฉ่ำมากเราก็สามารถเอามา mix mix กับ
ฉ่ำมาก เรามาบีบตรงนี้ ได้ อยู่ตรงนี้แล้วเราก็กดอันนี้
รองพื้นได้ปึ๊บปึ๊บแล้วเราก็ใช้แปรง
ปึ๊บ แล้วเราก็เอามา blend
blend แบบนี้ เราก็จะได้
โอ้เลิศอ่ะ
texture รองพื้นที่เอามือมานี่
เราก็แบบสามารถ
อ่า
custom รองพื้นได้
ใช่เห็นไหม
โหยดีมากอ่ะ
ถ้าอยากได้ความแบบดูเป็นชิ้นหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ซื้อตัวเนี้ยมาผสมแต่เรารู้สึกว่าตัวเนี้ยมันจะมีความมันไปหน่อยถ้าใช้ในบ้านเราอันนี้ก็น่าสนใจนะคะ
ได้ อ่ะมาพับต่อ
อ่าอันนี้เป็น cushion เหรอ
เป็น cushion ที่
อันนี้เป็น cushion รุ่นใหม่เลยเป็นดาวิกาเป็นพรีเซนเตอร์
อ่า
เขาเรียกว่า concealing cushion concealer
คือมันมี cushion กับคอนซีลเลอร์
โอ้
ไหนน้องไมค์ลองเปิดข้างหลัง
อ่า
อืมอ่า
ก็จะลักษณะคล้ายกับตัวรองพื้นเมื่อกี้แต่ว่าไอ้ตรงเนี้ย cushion อาจจะเนื้อเบากว่า
น่าจะสอย cushion สีไหนดี
เราว่าตัวเนี้ยเนื้อจะบางเบากว่าตัวที่เป็นรองพื้นแต่ว่าสำหรับเราอะถ้าเราใช้จองแซมูนอะเขาเหมือนออกแบบมาให้แบบเราอะมีต่างๆเองเพื่อให้ได้สูตรที่เหมาะ
ใช่ เหมือนเขาจะมีเนี่ยอย่างอันเนี้ยเขาจะมีถาด
ใช
แบบเราเอามา
่
mix ได้เราค่อยทาอะไรมันเขาออกแบบ applicator มาแล้ว อย่างอันเนี้ยด้านข้างของ cushion ก็มีให้ tap ก่อน
ไว้พักฟองน้ำ
ใช่เหมือนปกติเราอาจจะพักกับมือ แต่ว่าจองแซมุนเราสามารถพักกับ product ได้เลย
อันต่อไปมาลองคอนซีลเลอร์กัน เดี๋ยวอันเนี้ยน่าจะโดน เอาสีไหนดีอะ
เดี๋ยวปอจะอธิบายเฉดดีกว่าทางงานเฉดของจองแซมุนนะคะก็จะหลักๆจะเป็นสี่เฉดก็จะเป็น light กับ medium light ก็จะเป็นแบ่งเป็น fair light กับ light fair ก็คือมีความชมพูมีความอมชมพูแต่ถ้า
เขามาก
light ปกติก็คือจะเป็นเฉดที่โทนเหลืองแล้วตัดมาที่ medium ก็จะเป็นแบบ light to medium ก็คือจะเป็นแบบ
อ่ากลาง
กลางๆแล้วก็ medium เลยก็จะแบบ medium เหลืองหน่อยเป็นโซนสองโทน
เหมือนมันจะมีชมพูสูตรอีกอันคือ pink อ่ะเหมือนมีสี
อืม
pink เข้ามาอะไรเงี้ย อันนั้นคือชมพูไปอีก
อืม ชมพูไปอีก
ใช่
คืออันเนี้ยที่ชอบคือมันแบบสไลด์ออกมาเป็นแล้วก็อย่างที่พับ
แต่เราเราไม่รู้นะว่าคอนซีลเลอร์มันดีหรือเปล่าเพราะว่าจากไอ
ให้เราลองแล้ว
ไอตลับเนี้ยคอนซีลเลอร์ไม่ค่อยโอเคป่ะ
มันมันโอเคแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นมันมีความเป็นแว็กซ์หน่อยๆอ่ะแว็กซ์คือ
อืม
อืม
แบบว่ามันจะหนึบนิดนึงแต่ไอความหนึบของมันอ่ะมันทำให้ไม่ตกร่องคอนซีลเลอร์ที่เป็นน้ำอันเนี้ยแอบตกร่องนิดนึงแต่แต่เราสามารถลงให้บางบางกว่าได้
หนึบ
อันเนี้ยจะหนากว่าแล้วแต่คนถนัด
เออ แต่ที่แน่ๆคือปอยซื้ออันนี้ไปแล้วเรียบร้อยนะคะ
เนี่ย
มันเป็นครีมอเนกประสงค์เป็นเป็น moisture ที่แบบเพิ่มอะไรเพิ่มในไหนอะไรก็ได้อะ
โอเค สอยแล้วนะ cushion นอกจากอันนี้แล้วมีอันนี้อีกอันนึงที่เธอคิดว่าดีปะ
แล้วก็อันนี้เป็น palette ที่เราใช้เองแล้วก็แนะนำเหมือนเคยพูดไปในคลิปคลิปหนึ่งที่แบบใช่มันจะเป็นเหมือนเป็น contour กับไฮไลท์ที่เรารู้สึกว่าตลับเนี้ยคุ้มค่าเลยคือเขียนคิ้วก็ได้เขียนเป็น liner ก็ได้
เป็นไอ้นี่ก็ได้ปะ shading
ใช่ถ้าสมมติว่าวันไหนแบบน้องไมค์อะคิ้วอ่อนๆก็ผสมสองสีนี้ปัดคิ้วก็ได้แล้วก็ไฮไลท์นี้ก็เป็นไฮไลท์ basic อะไม่ได้แบบว้าวมากแต่ก็ใช้ได้เหมือนแบบเวลาไปไปอย่างต่างประเทศอย่างเงี้ยมาก็พกอันนี้เลยน่าจะมีสีเดียวนะใช่เอาปะอ้าวซื้อว่ะ
สีนี้ดี อ่ะซื้อสีที่ไมค์เหมาะไมค์รู้สึกว่าไมค์เหมาะกับสี Fairlight
ก็จะชมพูนิดนึง
มันก็จะมีความชมพูนิดนึงไม่ได้เหลืองมากให้ดูดิ
ลองบนหน้าจ้ะ
อ่ะลองจ้ะ ตัวต่อไปเป็นคอนซีลเลอร์ ตัวนี้พี่จิ๊บแนะนำ
อันนี้คือเราอ่ะเราอ่ะซื้อมาใช้เมื่อปีที่แล้วแล้วก็ใช้หมดไปหนึ่งหลอดแล้วคราวนี้มาที่นี่ก็กลับมาตำอีกแล้วก็ให้จิปปี้รีวิวด้วยเลยแล้วกันว่าใช้กับหน้าตัวเองอ่ะ
ที่พี่จิ๊บ
ส่วนเราอะเพิ่งลองใช้เพราะเราเพิ่งซื้อไปเมื่อประมาณสองสามวันก่อนแล้วเราก็ใช้เลยแล้วก็ใช้ว่าระหว่างวันเป็นยังไงอะไรเงี้ยคือมันค่อนข้างมันก็ทนแต่ว่าเราไม่มีสีผิวของเราเองเราก็เลย
เออ
อืม
ซื้อ Fairlight กับ
สองสี
Medium คือมันจะเป็นเหลืองกับกับชมพูนิดนึงอืม
medium จะเข้มสุด
Medium คือเข้มสุดแล้วอะไรเงี้ย
แล้วก็เอาความชมพูมาเบรกหน่อยๆเออ
อ่าความชมพูมาเบรกนิดนึงอันนี้นะคะ คือหน้าเราอ่ะมันต้องปกปิดรอยสิวใช่ไหมมันเราก็เลยแบบสามารถไม่สามารถใช้นี้เดี่ยวๆได้ก็เลยเอามาผสมใช่แล้วพอมันผสมกันมันก็จะเป็นสีผิวเราเป๊ะเลยคือเราก็เลยจำเป็นที่จะต้องใช้สองสีจิ๊บก็เลยซื้อสองสีนะคะ
ต้องเอาสีเหลืองเข้มผสมก่อน แล้วใช้แล้วแบบเป็นไงระหว่างวัน
ระหว่างวันมันก็ทนระดับหนึ่ง
เราว่าใช้ใต้ตาเราเราโอเคนะ
ดี คือใต้ตามันก็จะมีมีรอยบ้างระหว่างวันแต่เราสามารถแบบเอา นิ้วแพ็คลงไปได้โดยที่ไม่ต้องเติมอะไรมันก็แบบเกลี่ยๆแล้วก็ยัง
touch up ได้
แต่รู้สึกว่ามันมันปิดรอย
อยู่ได้ ใช่ปิดรอยดีแล้ว
ได้ได้คล้ำได้ดี
แล้วมันก็ไม่ค่อยเลื่อนแบบปกติคอนซีลเลอร์เวลาหน้าเรามีน้ำมันออกอะน้ำมันของเรามันจะไปดันคอนซีลเลอร์
เออเออ
แล้วเป็นคราบ
ให้เลื่อนใช่มันจะคราบแต่อันเนี้ยมันไม่ค่อยเลื่อนไปที่อื่นอาจจะมีคราบบ้างคือปกติเครื่องสำอางทุกอย่างมันก็มีคราบอยู่แล้วอะ
เออ แต่รู้สึกว่าถ้าใช้อะไม่อยากให้แบบว่าเปิดแล้วปาดเลยอะอันนั้นมัน
ใช่เรา
ไม่
จะ
เรา
tap
อันนั้นจะไหล
ต้องมีการ tap ก่อนทุกอย่างเลยต้องมาแบบ
ใช่
tap ที่มือ
มันมานวดกับมือก่อนนิดนึงแบบว่า warm ก่อนแล้วก็เอาสิ่งที่ติดนิ้วมากดลงไปอะไรเราค่อยๆ layer
ใช่แล้วก็ค่อยๆ เพราะเดี๋ยวถ้าเราบอกว่าเราแนะนำอันนี้ไปแล้วดีแล้วถ้า
คนก็จะแบบเปิดปาดเลยอย่างเงี้ย
เออถ้าแบบถ้าแบบว่าคนดูเอาไปแบบว่าปาดอย่างเงี้ยตามคลิป how to บางคลิปจะบอกว่ามันอาจจะเคลื่อนตัวได้เพราะว่า
มันก็เคลื่อนหรือมันก็แซกเพราะมันเยอะเกินไป
เยอะเกินไปแล้วมันไม่มันไม่มันไม่ blending ไปกับผิวเลย
ใช่ ถ้าเกิดเราทาพอประมาณอ่ะมันจะแบบมันจะฟิตแล้วก็แพ็คไปกับผิวใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเรา
ใช่แล้วจะให้เอฟเฟกต์ที่สวย
ใช่แต่ถ้าเรา add มันไปมากเกินอ่ะ
จะไม่ธรรมชาติ
มันจะแบบจะแก่มันจะมีริ้วรอย
ดูหน้ากากดูมี
เออ
เออมันจะมันจะมีหน้ากาก
หน้ากาก
นี่และสรุปสิ่งที่เราได้นะคะ เราได้มาทั้งหมด สาม อย่าง นั่นก็คือคอนซีลเลอร์ตัวที่พี่จิ๊บแนะนำนะคะ แล้วก็ cushion อันแรกซื้อให้แม่ใช้ เพราะมีคอนซีลเลอร์ด้วยในตัว อันที่มันดึงคอนซีลเลอร์ออกมาจากข้างล่างได้ แล้วก็ของตัวเองอีกอันนึงเป็น cushion nude nuder cushion นะคะ ที่พับปอยบอกเบาบางสามอย่างจากจอกเซมุน ไป ต่อกันที่ช็อปนี้ชื่อช็อปอะไรนะสเตลล่าบางอันมันมีเฉพาะที่เกาหลีใช่ปะนี่
อันนี้คือ
สีนี้คือสีที่ฉันตำไปหรือเปล่านะ
จำไม่ได้ดูด้วย
เนี้ย new new collection collection ใหม่
นี่ new collection แต่อันนี้เป็น best seller สีมันก็จะเป็นแบบ glitter ยี่ห้อนี้ดีไหม
คือคือเราว่ายี่ห้อนี้ glitter คือแบบสวยมากอันนี้เหมือนเป็น palette collection ใหม่ที่แบบ อันนี้ออกชมพูทองแล้วก็เงินถ้าสวอชแล้วก็
อันนี้เลย
บางๆอ่ะแต่เบาๆอ่ะเนาะก็สวยดีแต่อยากได้อันเนี้ยออกจะออกแบบเหมือนม่วงๆ
ลงมาค่ะ
mermaid หน่อยแต่เราไม่รู้ว่าเราซื้อไปอ่ะเราจะได้ใช้ไหมสามหมื่นห้าพันวอนจ้ะ
สามหมื่นแล้วอันเนี้ยออกแดง
อ๋อมันเป็นแบบข้างในมันจะเป็น texture แบบเหมือน marble ด้วยอ่ะ
เหมือนบดแบบว่าใส่รวมกันไปเลยโอ้
โอ้โห
ตาหลุด
ลูกค้านะคะเตรียมตาบวมได้เลยค่ะ
ตาบวมบวมล่างบวมบนกับ
<laughs>
เป็นแบบตาก็ได้แก้มก็ได้ทาได้หมดเลย
ปัดหน้า เอ้าเป็นคนยังไงวะ
เป็นคนแบบมึง
ปัดแก้มแบบนี้คือเป็นคนแบบ
เป็น glitter สี best seller ของเขานะคะ มันคือนี่ Kitten Karma สีนี้
นี่นะคะแล้วคนชอบไฮไลท์มันก็จะมีไฮไลท์ที่เป็นแบบเนื้อเหมือนแบบมูสนิดนึงเดี๋ยวจะให้ดูเป็นเหมือนในความเป็นเหมือนเราลงไปบนผิวอะมันจะดูธรรมชาติแต่เอฟเฟกต์มันจะไม่ไม่ธรรมชาติอะมันเอฟเฟกต์มันจะมีความล้ำมานิดนึงแต่เนื้อของมันอะจะไม่ออกเป็นฝุ่นมันจะไม่
การถ่าย มันจะครีมครีมนิดนึงปะ
เออมันจะเป็นกึ่งครีมแต่ก็ไม่เหนียวแต่ก็ไม่ได้เป็นฝุ่นจนปัดเยอะแล้วเป็นเกล็ดเป็นแป้งอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราลองทาให้ดู
ฉันชอบสีนี้อ่ะ
อ่ะผสมก็ได้ค่อนข้างแบบบางเบาคือถ้าแตะบนหน้าก็แตะเบาๆได้เลยเออก็ดูแบบดูธรรมชาติ
This one อืม สีนี้สีนี้เป็นสีธรรมชาติ และเราก็สอยสีนี้ไปนะคะ
อืม
ชื่อสี Kitten เหมือนกันสรุปของที่เราได้นะคะ มีอันนี้เป็น cushion Attention นะคะ
อันนี้
ของสติล่าที่เราลองไปพระปอยยังไม่เคยใช้ เดี๋ยวจะดูว่ารอดได้ไหม
ยังไม่เคยใช้ มันเป็นเหมือนแบบ เป็นเหมือน tint ครีมที่แบบเตรียมผิวอะไรอย่างเงี้ย จริงๆ ถ้าทา natural look ก็ตัวเดียวจบ อันนี้ก็เป็นไฮไลท์นะคะ
ใช่ นี่ อันที่สองไฮไลท์ที่บอกไป
สี Kitten ปิดอยู่
นี่
อ่า
เป็นไฮไลท์จ้ะ อันที่สามเป็นอันนี้ อันนี้จะเป็นแท่งใหญ่ที่ซื้อไป เป็นสี best seller นี่นะคะ เป็นเซตนี้จ้ะ เป็น glitter เหมือนกัน แบบโอ้โห glitter หลายสีมากเลยตอนนี้ เรียบร้อยจ้ะ ไปต่อ แบรนด์นี้ แบรนด์นี้ชื่อแบรนด์ว่า อาร์ เอ็ม เค พระปอยบอกว่าดีมากแล้วโดนถอนจากที่ไทยไปแล้ว ไม่มีแล้ว
ใช่ คือเราเคยซื้อของเขาใช้อยู่พักหนึ่งเป็นพวกแบบรองพื้นเรารู้สึกว่ามันจะเป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นเปล่าไม่แน่ใจนะ
อืม
แต่ลักษณะแบบพวก color ของเขาอ่ะมันมันเป็นสิ่งที่
น่ารักมาก
น่ารัก คือดูแพ็กเกจอะไรอย่างเงี้ยอาจจะดูแบบไม่ค่อยดูเชื้อเชิญแต่
เออ
เนื้อ product อย่างเช่นอายแชโดว์คือมันจะมีสีแบบ สีเหลืองสีส้มสีเขียวสีม่วงที่แบบดูแต่งแล้วดูสนุกอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเออมันเป็นแบรนด์ที่
สดใสเนาะ
ใช่แต่ก็มันไม่ได้รับความนิยมแต่จริงๆ product อะไรก็ดีอ่ะ
แล้ว texture เขาดีด้วย
ใช่คืออะไรที่มันเป็นแบบแบรนด์ญี่ปุ่นอ่ะเราก็จะค่อนข้างรู้สึกว่า
น่าเชื่อถือ
ใช่เหมือน gloss ตัวเนี้ยรู้สึกว่าจะมีน้องๆพูดถึงกันเยอะเราก็ว่าจะซื้ออยู่เหมือนกันมันเป็นแบบ gloss ใสๆแล้วมีวิงวิงสีฟ้าอย่างเงี้ย มันก็จะดูแบบ
นี่
บางๆบางๆอืม ไม่มีอะไรมากแต่รู้สึกว่าน่ารักดี
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูโหมด Contact Lens บ้าง เพราะว่า Contact Lens มันก็เกี่ยวกับอยู่บนใบหน้าเราไมค์จะเหมารวมไว้ในเครื่องสำอางเลยก็แล้วกัน เพราะว่าพี่จิ๊บก็เป็นคนแนะนำมาว่า Contact Lens ยี่ห้อนี้ดี มันดีมาก
เขาบอกว่าดีมากใส่แบบสบายตาแล้วมันก็จะมีขนาดแบบว่าใหญ่ขึ้นมานิดนึงกับขนาดที่เข้าตาจริง
เป็น Big Eye
แต่ว่า Big Eye ของ Oren มันจะไม่ได้ Big Eye เหมือนของแบบใหญ่มากอะไรเงี้ยมันจะแบบว่าใหญ่กว่าตาจริงนิดเดียวอะไรเงี้ยมันดูแบบตาเราดูสวยขึ้นแล้วมันดูแบบเวลาเราเลือกคอนแทคกับ
ใช่
makeup เนี้ยมันจะทำให้เรา finish look ได้ด้วยอะไรเงี้ยเหมือนมันคอนแทคเลนส์ก็ช่วยส่งให้สี makeup ดูสวยขึ้นนะคะถ้าเราเลือกให้ถูกนะก็จะมีรุ่นเนี่ย
ใช่
Natural Day ก็จะเป็นแบบ
รายวันแล้วก็เป็นธรรมชาติ
ลุคธรรมดาแบบดูธรรมชาติแล้วก็จะมีตั้งแต่แบบขนาดเท่าตาแล้วก็ใหญ่กว่าตานิดนึงที่มันเนียนมากแล้วมันเป็นสีน้ำตาลที่สวยเพราะว่าปกติน้ำตาลอะบางคนใส่ของยี่ห้ออื่นอะไรเงี้ยมันจะเป็นน้ำตาลที่
โป๊ะนิดนึง
น้ำตาลมันจะแบบเหลืองไปหรืออะไรเงี้ยนะคะแต่น้ำตาลโอเรนมันจะเป็นน้ำตาลที่ออก ash ash นิดนึงมีความอมเทา
เฮ้ยแต่สวยอ่ะ
สวยสวย
อืม
อยากซื้อเลยอ่ะ
อันนี้ก็ดี Russian Gold รุ่นเนี้ยก็จะมีความแบบเซ็กซี่มีความเซ็กซี่
ประกายทองเหรอ มันมีวิงทองเหรอหรือไม่
ก็คือใช้ขอบตาจริงของเรา
ใช่
อ๋อ
Russian Silver กับ
อันนี้สวย
อืม
ให้ฉันซื้อไหม
ฉันอยากใส่ด้วยเฮ้ย
หนึ่ง ซื้อเลยใส่
เออได้
ค่าสายตาไม่
ได้
นี่ก็มีของแอนนาซุยด้วยเราชอบแอนนาซุยมากเป็นแบบเครื่องสำอางแบรนด์ที่แบบชอบมากแต่แอนนาซุยเนี่ยเป็นของญี่ปุ่นแต่เหมือนมา co กับมา co กับโอเลนของเกาหลีนะคะทำเป็น
อ๋อเหรอ
อุ้ยดีอ่ะ น่าลอง
อืม
เออแต่สวยนะ
มาก ไป
ก็จะมีไล่แบบ
เฮ้ยรุ่นนี้ดี
สามสีแต่ว่าบางทีมันอาจจะสีไม่ตรงรูปบ้างหรือไม่ก็มันอยู่ที่อยู่ที่พื้นตาเราใช่อย่างบางคนใส่อันนี้แล้วบอกว่าเข้มไปแบบไม่เห็นสว่างเหมือนในรูปอะไรเงี้ยมันอยู่ที่พื้นตาด้วย
ซื้อ พื้นตาเราเนาะว่ามันสี บางคนตาออกสีน้ำตาลมันก็จะสว่างหน่อยแต่บางคนถ้าสีดำมันก็จะไม่ค่อยเห็น
ใช่มันก็สว่าง ใช่แล้วมันจะมีนี่อีกนะเหมือนกับคนที่ตาน้ำตาลมากๆอ่ะเราไปใส่เทาแล้วมันจะออกอมเขียวนิดนึงมันไม่อมน้ำตาลคนที่ตาน้ำตาลมากๆอาจจะต้องใส่น้ำตาลให้ดูน้ำตาลถ้าอยากได้สีน้ำตาลจริงๆ
สีเพี้ยน อืม
อืมหรือไม่ก็คนที่ใส่น้ำตาลแล้วผสมม่วงลงไปก็ได้มันจะน้ำตาลขึ้นแต่ถ้าเป็นน้ำตาลแล้วไปใส่เทามันจะอมเขียวนิดนึงนะ
อืม จัดไป
ประมาณนี้ไปลุย
ซื้อ สายตาของไมค์ก็หกร้อยห้าสิบค่ะ ตกใจดิ สายตาสั้น มีนี่เป็นพันนะ แต่มีนทำเลสิกแล้ว แต่ไมค์ยังไม่ได้ทำเลสิก เพราะว่ายังต้องถ่ายละครอยู่ จะไม่มีช่วงว่างที่แบบเบรกยาวๆได้ ก็ใส่นี้ไปก่อนแล้วกัน แล้วก็อีกร้านหนึ่งเอาเป็นร้านสุดท้ายก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเครื่องสำอางในเกาหลีอะบางที่อะที่ไทยก็มีที่เกาหลีก็มีแต่อันนี้เนี่ยไม่แวะคงไม่ได้ นั่นก็คือ Innisfree นะคะพับปอยกับพี่จิ๊บเข้าไปแล้วข้างในแล้วไปถามหน่อยว่าแบรนด์ Innisfree ในเกาหลีนี่มันต่างจากที่ไทยยังไงคือมันก็มีบางตัวที่ในไทยไม่มีปะ
มีใช่ใช่รู้สึกจะเป็นตัวนี้นะ เพิ่งเห็นเหมือนกัน แต่มันเขียนแบบ balancing เหมือนพีรักษาค่า พี เอช บนหน้าอะไรเงี้ย รักษาสมดุลหน้า
หรอ ดีอะ
มีจะมีบล็อกเกอรี่กับบลูเบอร์รี่
แหวะฉันไม่ชอบบล็อกเกอรี่
촬영은 안 되세요.
และ Innisfree นะคะที่เราได้มาคือของไม่แน่นเท่าไหร่ที่แน่นคือของแถมอ่ะมาดูกันต่อว่าเราได้อะไรมาบ้าง
แถม
นี่ได้อะไรมาบ้างคะ Innisfree โชว์
ได้ลิปมันมายี่สิบแท่ง
ยี่สิบแท่ง
ยี่สิบแท่ง
ซื้อเหรอ
หนึ่งแถมหนึ่งค่ะ
หนึ่งแถมหนึ่ง
แต่คือลิปมันเขาดีมากเลยนะ
ถูกมาก
Innisfree อ่ะ
มันมีสีด้วยอ่ะ น่ารักลิปมันประมาณสามสิบแท่งตอนนี้งงมาก
อ่ะ
อีที่ซื้อไปแล้วด้วย
เออ ก็ก็ไม่แย่
ก็ลิปมัน
ก็เป็นลิปลิปมันที่มีสีแล้วก็สีน่ารักดี
เออ
แต่ประเด็นคือแพ็กเกจมันน่ารัก
ใช
โอ้แพ็กเกจมัน่ น่ารัก
ก็เป็นของฝากอะไรอย่างงี้ได้
แต่มาเกาหลีนี่คือแบบว่าเครื่องสำอางจะได้แน่นกว่าอย่างอื่นเลยอะ
ใช่ตอนนี้เห็นเครื่องสำอางก็จะอ้วกแล้วเนี่ย
นอกจากเสื้อผ้า
แต่ว่า
คือเข้าไปแล้วเจอแต่สีแบบเออ
คือ
สีแดงส้มอิฐอ๋อ
เออแดงแล้วก็แบบ ตอนนี้ต้องพอก่อนนะคะ ต้องไปกินก่อน
พอก่อนพักก่อนไปหาหมูก่อนหมูแดงหมูแดงอีก
เออ นี่ที่เราได้มาชอบมากพอไม่ได้ตลับ cushion
แล้วซื้อ แล้วซื้ออายแชโดว์มาปะ
แต่ยังไม่ครบแต่ยังไม่ครบ
ซื้อมา
ไปเติมต่อที่ไทยก็ได้
สี ใช่นี่เราก็จะมันเป็นตลับไอ้ที่เราบอกว่าเราอยากได้เป็นตลับ cushion ทีนี้พอ cushion เราเยอะเกินเราเปลี่ยนเปลี่ยนมาเป็นตลับอายแชโดว์แทนนะคะมันสามารถ
ตาวิ้งอีกแล้ว ตา
custom ได้
จริงๆสามารถใส่แก้มได้หนึ่งอันแล้วตาสองสีก็ได้
ใช่ อะไรอย่างนั้นนะคะ
ซื้อเพราะแพ็กเกจนี่ล้วนๆแล้วก็เสียตังค์
ใช่ แล้วก็ เสียตังค์อีกนี่แล้วก็ได้อายแชโดว์มาวิงวิงอีกแล้ว
เออวิ้งอะ
ราคาอีกหนึ่งอัน
สีสวยดีนะแดงๆ
สีสวยมานอกจากนั้นเราก็ได้นี้มาอีกมาร์คหน้านี่จ้ะเป็นมาร์คหน้าอันนี้ดูดีมาก
เอ้ยอันนี้มันเป็นมันเป็น oil mask ปะ
ใช
มัน่เป็นแผ่นแบบ bio cellulose สักอย่าง ไม่แน่ใจ
คือมันจะแนบไปกับหน้าหมดเลยอะที่ได้มาได้มาซื้อมาทุกสูตรเลยมีทั้ง
เออ มันจะแนบ
brightening firming แล้วก็สำหรับเวลาไปต่างประเทศหน้าแห้งๆแล้วก็จะใช้ moisturizing นะคะสีน่ารักอีกแล้วแค่มาร์กหน้าทำไมสีต้องน่ารักขนาดนี้ด้วยนี่แหละและนี่คือของที่เราได้ส่วนอันนี้เป็น ของแถมเนี่ยเซตชาเขียวเล็กๆนะคะอ่ะอันนี้ก็เป็นอะไรคร่าวๆนะคะพับง่วงแล้ว
อ๋อ อ๋อ จริง
มันก็คือจริงๆมันก็มีแบบแบรนด์ที่ในไทยก็มีขายแต่ว่าบางอ่ย่างสำหรับบางแบรนด์น่ะก็มีแค่ที่เกาหลี
ใช อยากพาไปดูหลายร้านแต่ว่าส่วนมากที่นี่เขาไม่ให้เราถ่ายอะไรอย่างนี้
จะไม่ให้ถ่ายอืม
เออ ถ้าถ้าอยากอยากถามแล้วก็หลังไมค์ได้นะจ๊ะ
จ้า
<laughs>
บ๊ายบายจ้า ก่อนนอนดูแล้ว
Around, you hang around. So I just want your perfect mind, your perfect mind, yeah. That's all I really need. That's all I really need.